สุขสำบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่า เทพบุตรเกษตรยุค 2000 พี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าคือหลัง สวนมะพร้าวมาฝาก มะพร้าวสวนนี้อายุเพิ่น 2 ปีกับ 10 เดือน เดือนนี้เดือนมีนาพี่น้อง เดือนพฤษภาจะสิฮอดขวบเพิ่น ต้นทางหลังผมนี่ก็เริ่มแทงจันทน์แล้วนะครับ หลายๆต้นนะครับ อีกหลายๆต้นเพิ่นก็เริ่มแทงจันทน์แล้ว มี FC หลายๆท่านนะครับ เพิ่นซื้อมาว่า เจ้าปลูกจั่งใดดินทราย ดินบ้านเฮา ภาคอีสานเฮา อากาศร้อนมันคืองามแท้ เพิ่นว่าซั่นนะครับ มันก็เป็นหน่วยเพิ่นว่า หน่วยก็เพิ่งออกพี่น้องนะ ครบขวบ ผมคาดว่าครบขวบประมาณ 3 ปี 3 ปีกว่าๆเนี่ย จะเห็นผลนะ จะเห็นผลได้เต็มที่เนาะ นะ ปี 4 ปี 5 ไปนี่แหละ จั่งสิได้รับผลเต็มที่ครับพี่น้อง มาเล่าสู่ฟัง เล่าสู่พี่น้องมาฟัง การเฮ็ดเกษตรในภาคอีสานเฮานี่มันก็ค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ คือมื้อนี้ โอ้ย อบอ้าวหลาย มาให้น้ำเพิ่นแหน่จักหน่อยหนึ่งนะ ใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์เนาะ เริ่มจากการปลูก เขาปลูกมะพร้าวนี่ มะพร้าวน้ำหอมเนาะ นะ ถึงว่าเฮาสิเอาพันธุ์มาจากทางภาคกลาง ซึ่งเขามีดินอีกแบบหนึ่งกับเฮาเนาะ นะ เริ่มต้นเลยนะครับพี่น้อง เฮาก็เริ่มจากการเตรียมดิน เตรียมดินจั่งใดนะครับ เฮาก็ขุดหลุมนะ ขุดหลุมกว้าง 50 ต้น กว้าง 50 ลึก 50 เซน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รองพื้นนะ สวนเฮานี่ เฮาสิใส่พวกมูลสัตว์กับที่ขาดบ่ได้คือสารปรับปรุงดิน เขาเอิ้นว่าสารปรับสภาพดินนะพี่น้อง เป็นหยังคือปรับสภาพดินนะ ด้วยแนวคิดของผมเอง ผมคิดว่าปลูกหยังก็ซ่างพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดดินให้มันเป็นกลางได้ก่อนนี่ โอกาสที่จะเจริญเติบโตนะ มันก็ง่ายจั่งซั้นนะครับพี่น้อง หมายความว่าดินเฮานี่ ถ้ามันอยู่มีค่า pH เป็นกลางนี่ 5.5 ถึง 6นี่นะครับ ประมาณนี้ค่า pH ของดินนะครับ มันก็สิเป็นกลาง เราเติมหยังเราสิเร่งหยังเข้าไปจังซี่มันก็สิง่าย ถ้ามันเป็นด่างถ้าจะมาแก้ที่หลังมันสิยากผมก็เลยคิดว่า เราต้องปรับดินให้เป็นกลางซะก่อนก่อนจะลงพืช บ่ว่าพืชหยังนะพี่น้องเนาะนะ ก็เอามูลสัตว์ปุ๋ยคอกเฮานี่แหละธรรมดาเฮานี่นะครับห้องพื้นไว้ผสมกับดินคลุกเคล้ากันดินที่เฮาขุดขึ้นมานะครับพี่น้อง ผสมสารกันแล้วก็ บวกกับสารปรับปรุงดินเฮานะให้มันมีค่าขึ้นมาเป็นกลางซะก่อน นะมันสิกรดมันสิส้ม มันสิเปรี้ยวมันสิหยังกะสร้างมัน ประมาณนะครับเฮาปรับมันขึ้นมาซะก่อนหลังจากนั้นเฮาเขาค่อยเข้าสู่กระบวนการบำรุงต่อไป มันจะได้ผล นะ สวนเฮานี่ปลูกอยู่ที่90ต้นนะครับรู้สึกว่าจะตายไป2ต้น ตายย้อนแมงพี่น้องแมง ด้วงมาเจาะยอดมัน นะแล้วก็การดูแลบำรุง ต่างๆเฮาก็ใส่ปุ๋ยเนี่ยแต่ว่าสวนเฮานี่สิบ่ค่อยเน้นเคมี นะสิบ่ค่อยเน้นเคมีปานใด แต่ว่ามันจำเป็นต้องใส่อยู่นะครับเพราะว่า NPK เขาจำเป็นต้องใส่ นะส่วนเน้นผมจะเน้นในเรื่องฝุ่น ขี้ไก่นี่แหละพี่น้องขี้ไก่เฮามาใส่ต้นละสอบจังซี่นะ แล้วก็เน้นฉีดพ่นทางใบ นะฉีดพ่นทางใบก็ ผมจะใส่พวกตระกูลแร่นะครับมาฉีดพวกหินนาโนพวกต่างๆนะครับที่ผมสั่งตรงมาเลยเอามาฉีด นะ โดยความเจริญเติบโตของเขาระยะ2 ปีกว่าถือว่าเห็นผลพี่น้องได้ผล ภาคอีสานเฮาถึงว่าอากาศมันจะร้อนแต่ถ้าเฮาปรับดินได้นะ เฮ็ดดินให้มันคงที่ไว้มันคลิปที่ก่อนเป็นอย่างคือใส่เกลือ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้บอกเล่าพี่น้องไปแล้ว และที่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องก็คือระบบน้ำ มะพร้าวนี่มันมักน้ำ มามันกินน้ำหลายวันเถอะ แต่ผมเคยประสบการณ์ในเรื่องปาล์มมาก่อนนะนะพี่น้อง ผมขาดว่ามันบ่ต่างกันดอก ปาล์มกินน้ำหลายกว่ามะพร้าวอยู่ผมว่า ปาล์มเนี่ย น้ำถ้าเฮาใส่ระบบน้ำให้มันเพียงพอ ต่อการเจริญเติบโตต่อการความต้องการของเพิ่น นะครับเฮาก็ลดอัตราการใส่เคมีการใส่ปุ๋ยลงหันมาใส่พวก วัตถุต่างๆนะก่อนฟางนะครับที่ผมนั่งเนี่ยคืออัดมากกับมาไว้ห้องพื้นเพิ่นนะครับ เอาคุ้มหน้าดินเพิ่น ให้มันเกิดความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็ใส่มูลสัตว์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเท่าที่มีพี่น้อง เอาไปซะก่อนแต่ที่ขาดบ่ได้เลยก็คืออย่างผมว่าครับเฮาสิฉีดพ่นทางใบและก็น้ำ ระบบน้ำผมใช้ระบบสปริงเกอร์นะใส่สปริงเกอร์ ตอนนี้อยู่สวนเฮานี่มีอยู่2รุ่น นะรุ่นหนึ่งกับ2 ปีกับ10 เดือน อีกรุ่นหนึ่งอยู่ทั้งล่างพุ่นปีหนึ่ง นะครับปีกว่าๆนะครับ ตอนนั้นกำลังบำรุงขึ้นมา รุ่นน้อยเฮาก็ใส่หัวหนึ่งครับเป็นเกือบปักปิ้นน้อยเฮานี่แหละนะครับแล้วแต่ผู้ใดสะดวก นะฮะกะบ่ต้องน้อยแห้งนะครับเอาเป็นบักปิ้นธรรมดาเฮา พอมันใหญ่ขึ้นมาปีที่2เขาจะค่อยเริ่มขยาย นะฮะเริ่มขยายออกมาให้มันเป็น ต้นละ2 หัว นะครับมันสิเพียงพอ นะครับน้ำก็สิเพียงพอ ฉะนั้นนะครับผมว่าการปลูก มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยในภาคอีสานเฮาเนี่ยถ้าเฮ็ดมันจริงๆจังๆนะให้การดูแลเอาใจใส่เพิ่นนะครับเพิ่นก็สิส่งผลตอบรับมาหาเฮานะ ดังนั้น บ่ว่าจะปลูกหยังก็ตามเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเอาใจใส่เขาเขาก็สิ ให้เฮาตอบรับมาเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ มารุ่นน้อยๆอย่างที่ผมเฮ็ดนะ อยู่ในสวนตอนนี้ กาสิปลูกบักทั่วซับไปนำนะครับให้น้ำไปนำพร้อมๆกันหดบักทั่ว ไปนำก็หด ก็บักพร้าวน้อยไปนำประมาณนี้นะครับความเจริญเติบโตมันก็เลยค่อนข้างจะสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะนะกับจัดวัชพืชเนี่ยตอนนี้ เขียว <laughs> หญ้า <laughs> ก็เขียว นะกำลังขึ้นไหวเลยพี่น้องขนาดนาแล้งนะครับ ซุ่มอยู่เข้าบ่ได้น้ำมันก็ตายหมดเนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮาค่อนข้างจะ น้ำเพียงพอในการ ให้เพิ่น ส่วนเฮาสิให้อยู่ประมาณ อาทิตย์หนึ่งกะ3 เทื่อนะครับ2 ถึง 3 เทื่อประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เปิดอยู่ประมาณ แถวหนึ่งสปริงเกอร์มันก็อัดได้ประมาณ 3-4 แถวเนาะ แถวละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเลยพี่น้อง หมดไปเทละล็อตเทละล็อตเทละล็อตไปนะครับ เวียนไป พอครบอาทิตย์แล้วก็เวียนกลับมาอีกจังซั่นล่ะพี่น้อง เพราะมันต้องใส่ไปดูแลอยู่สวนหน่อยน้ำนะสวนหน่อยน้ำก็แบ่งๆกันไปนะอาจจะ <coughs> บ่พอหลายปานใดจังซี่นะครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็ว่าเพียงพอสำหรับการดูแลก็ค่อยให้เพิ่นไปนะครับ พอถึงหน้าฝนมาสินะครับพ่อก็ใส่สูตรบำรุงใส่ปุ๋ยเคมีแน่ นะครับฉีดพ่นทั้งใบดูแน่ช่วงนี้ฉีดดูบ่ได้นะครับฉีดพ่นทั้งใบดูบ่ได้เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับใบเพิ่นจะกรอบ ก้านเพิ่นก็สิหักง่ายซั่นนะพี่น้อง ก้านเพิ่นสิเปราะเนาะประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้ามันมีน้ำฝนมาซอย แหน่จักหน่อยนึงจังซี่นะครับมันก็สิฉีดดูได้ประมาณนี้ จะค่อยมาเมืองพี่น้อง ตามที่เทพบุตรคิดว่านะครับอยู่ในภาคอีสานเฮานี่ ได้ผลแล้วครับได้ผล ถึงแม้ว่า บางท่าน ที่คิดว่ามันจะกลายพันธุ์ นะครับมันก็คำว่ากลายพันธุ์นี่มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ พืชเฮามาจากไสก็สร้างนะครับ พอมาลงต่างจังหวัดหรือนอกพื้นที่ มันจะมักกลายพันธุ์เสมอบ่ว่าอีหยังเลยพี่น้อง บ่ว่าอีหยังมันจะมักกลายพันธุ์เสมอมันขึ้นอยู่สิว่าเฮาสิดูแลบำรุงมันจังไดปรับดินจังได นะผมก็เห็นน้องผู้หนึ่งเขามีแนวคิดว่า เขาจะสร้างสวนขึ้นมานี่ เขาจะตั้งชื่อสวนว่า สวนสร้างดิน ผมเลยสงสัยว่าสร้างดินคืออีหยัง ประมาณนั้นนะพี่น้อง สร้างดินก็คือการปรุงดินถ้าดินดีปลูกอีหยังก็งามอ้ายเขาว่าจังซี่เนาะ ผมก็ถึงบางอ้อ <laughs> ถึงบางอ้อเลยครับ นั่นแหละคือแนวคิดนะในคนครับวัยรุ่นสมัยกูมือก็จะมีแนวคิดแนวนั้นเนาะ นะ อย่างเช่น ตอนนี้ก็ สำหรับพี่น้องเฮาที่อยากเกษียณนะ ตั้งเป้าไว้ว่าสิเกษียณอายุเจ้าของนะหลังจาก อายุหลายแล้วอยากกลับมาอยู่บ้านอยู่ซองเฮ็ดหอเฮ็ดสวนอยากจะปลูกบักพร้าวอยากจะศึกษาเมืองก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยพี่น้องเฮ็ดได้ครับ นะเฮ็ดได้ พร้าวน้ำหอม บ่ต้องห่วงในเรื่องขายพี่น้องบ่ต้องห่วง ตลาดเดี๋ยวมันก็มาเองของเพิ่นนะเพราะเพิ่นฮู้ว่าอยู่นี่มีหน่วยมีขายเพิ่นก็สิมาหาเองนะหรือถ้าผู้ใดเป็นพ่อค้าแม่ค้าแห้งสบายเลย นะครับขายเองได้นะ แต่วางโครงการไว้ดีๆนะครับ วางแผนไว้ดีระยะเวลาแค่ 3-4 ปีข้าวเดียวก็ฮอดพี่น้อง ข้าวเดียวก็ฮอด 3-4 ปีสำหรับพี่น้องอยากจะ สอบถามจังใดก็จังค่อยคอมเมนต์เข้ามานะครับหรือผมบอกผิดบอกถูกจังใดก็ค่อยคอมเมนต์เข้ามาปรึกษาหารือกันพี่น้อง อ่ะฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวคอยติดตามไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ เทพบุตรเกษตรยุค 2000 ครับ สวัสดีครับ